สวัสดีครับ อยู่กับผมต่อแต้มดั้มซิ่งครับกำแล้วธ.ธงลื่นตกข้างทางนะครับ เขาเทตรงไหนผมก็ไม่รู้ครับ นี่ลูกรัง งานลูกรังครับ อันนี้ลื่นบ่
ไล่ไปเลย จะน้ำเหมือนกัน ถอย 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 ผ่านหน้าแล้ว ถอย ถอยก่อน โซ่ก็ไม่มี ใครไปเอาโซ่หน่อยปะ
รถผมไปเอาอยู่ไหน โซ่อยู่ไหน
โซ่อยู่ไหน
ต้องลากขึ้นเลย ไม่งั้นไถเข้าเขาไปหมด เออ เดี๋ยวผมไปเอาโซ่อยู่ตรงไหน
ตรงที่เป่าลมอ่ะ ทางลมอะ
โซ่ใช่ไหม แล้วก็ให้น้องนนท์ไปเอาโซ่ครับนี่ พอดีเลย ระวังรถ ไป ไป สาขามาชอบไปลงคลิปกับ Wi-Fi เถ้าแก่ปุ๊บ ลงเสร็จก่อนผม คลิปผมไม่มีคนดูนะ <laughs> ไปกลับไปขึ้น
ไม่บอยไปเอาของรถเข้ามาวะ ถอยไปได้อยุตา
ไหน แต่งหมูสายๆ กระทืนเลยอ่ะ ไอ้ตัวมือ ผมไปดูงานสาย 12 เมื่อกี้มันจะเป็นขี้โคลนเลย อื่นก็เลยไม่ได้วิ่ง โคตรยับ ดีแล้ว
ไอ้มันจะดึงขึ้นนี่ มันบักเลย มันเป็นบักเลย
นะครับ ธ.ธง ธ.ธงฮัตตริ อุ้ย น้ำทุ่งนา
<laughs> มันหักเลย
ฮะ
ลูกเขา
บอ
เออ ทางเด้อ เป็นทางดีนะครับ รถจอดอยู่บ้านเหรอ ฮะ
เพิ่งมาจากสาย 12 เมื่อกี้
วิ่งได้ไหม
ขี้โคลน ดีละ เสียไปเสียเวลา
บอกเลยอยากถูก
ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
โอ้โห
นี่
อะไรที่มาอะไร งานหมู ไม่ชวนกันเลย
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ทางนี้กว้างอยู่ เฮ้ย มาแล้ว เอารถฟอร์ดไปดึงเว้ย
ถ้าแกจะเข้ามาทำไมหนู
โอเคมาบอก เข้ามาทำไม
แสดงว่าไอ้นนท์เอาโซ่มาแน่นอน
ถอยหลังถอยหน้า ข้างหน้าต้องกลับ
ครับอยู่กับผมช่องต่อแต้มน้ำซิ่งครับโอ้โห
ไอ้นัทได้เปล่า
อะไร
เอาหัวเข้าไปเลยเทไปหา โอ้ย
ว้า
เอาออกได้นะ
เอาได้
แต่มันอ้อมไปไกลเลย
แต่มันไปติดไอ้สระก่อนขึ้นตรงสะพานอ่ะไอ้ติดไอ้ยูคาที่มันล้มมา
มันแคบตรงนั้นแต่พวกนี้ไปได้แต่ยักษ์ไปไม่ได้
นอแตรนะ
เฮ้ยต้องขึ้นอย่างนี้ห่วง
ร้อน อ๋อพี่ต้องลบคลิปเก่าๆก่อน
น่าจะไปได้ไหมลื่นนิดๆ เอารถไถช่วย
<laughs> ดูมันละ
ขึ้นไหมรถไถ เอารอด
ไอ้หน้าขึ้นเลยตัวหลังมันไปอีก
ลากดู
ออกไหม ก็ทางเอาสอง
นั่นแหละ ว่านอนออกนอนออกเดี๋ยวโซ่ขาด เฮ้ยตกหลังตกแล้ว
เกือบล้มอ่ะจริง จะลงแล้วเนี่ย
ลมหลอดินออกกันหมดแล้ว เออน่ะเททิ้งกันหมดแล้วดินอ่ะ งานงอกเลย ธ.ธง
ไปมันก็รูดไปเหมือนเดิมเลยรูดไปแล้ว ก็ทางมันตรงน้ำมันเนี่ย โคอย่างเดียวอ่ะ
สงสัยจันชูต้องมาแล้วมั้ง
เกือบไปแล้ว
ต้องถอดเอาสลิงหางปลาแบบ ว่าไปโคเดินมากันเยอะ
เบมาโคเตี้ยนเบตัวน้อง
จริงลือลือลือ
ลื้อรอมูโหเบมันเนี่ย
งานเข้าแล้วครับเจ้า สมอ
สมอขาว
ดีนะมันเทดินออกไม่เทดินออกไม่
เรียบร้อย
มีลุ้นเฮ้ยเฮ้ย
ใจเจ๊รู้ว่าเจ๊มัน
น่ากลัวเลยว่ะ
เท่
หัว ตุ้ม
เฮ้ย กดตรงนี้ก่อนข้างหน้าก่อน
แล้วเปิดนี่ลงให้ต่ำ
เครื่องไป เองก็ พอไม่ได้แล้ว
เก็บไว้คืน
เทคืน
เอาไปเทให้พี่ปิงไปแล้วไทยไปดัน เดี๋ยวให้ธงขุดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่โทรบอกรถดำมาลาก ย้าย ขุดข้างหน้าแล้วก็รถดำมาลากก็ขึ้นแล้ว
คุณให้เป็นแนวโล
ให้มันเป็นพื้นต่ำลงเนี่ย พื้นนี่ต่ำลง ปิ้งกี่เที่ยวเที่ยวเดียว
หมดเลยบอกพี่
ปิ้ง
ปีเที่ยวเดียว
โอ้ยจะจะกองวิ่งไงจ๊ะ
เออจะวิ่ง
เรียบร้อยให้มันกินนะ เป็นนั้นว่าไม่ขึ้น
เดี๋ยวนี่เสร็จเดี๋ยว
ครับพี่น้องก็กลับไปวิ่งดินก่อนครับเพราะว่า เท่าแก่บอกว่าเดี๋ยวถ้า ให้กลับไปวิ่งดินครับเดี๋ยวถ้า เขาจะเอาจอบขุดนะครับขุดให้มันเป็นรอยเฉียงๆให้ล้อหน้ามันขึ้นมาได้เพราะว่าถ้าเราลากมางี้มันก็มาจนสุดนี่แหละนี่ มัน ไม่มาตามร่องขุดให้เป็นร่องรองครับล้อมันจะได้ปีนขึ้นมาได้เวลาลาก เดี๋ยวเท่าแก่จะโทรตามให้หกล้อมาลาก พอกลับไปเอาหกล้อนะครับ นี่ว่าตอนแรกว่าจะไปวิ่งปากบ่ออยู่นู่นอย่างไกล15 กิโลเนาะ แต่ ก็เลยไม่ได้วิ่งแล้วก็เลย ใช่ครับ แล้วพวกแล้วที่เหลือเอาไปเททิ้งไปเทไว้คืนบ่ ไปเดี๋ยวไปเอาหกล้อมาหนึ่ง พี่น้องเดี๋ยวเราเดินทาง ไปเอาหกล้อก่อนไอ้นนท์มันชอบเลื่อนเบาะนะเวลามันมาขับรถอะ ไอ้นี่ อึด โดยนนท์มันเบิ้ลเมื่อกี้น้ำมันเตือนเลยไอ้นี่ ไปครับพี่น้อง เดินทางไปเอาหกล้อครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สรุปผมก็วิ่งอยู่นี่ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ไปที่อื่นครับ เพราะว่ามันจะเป็นขี้โคลนอยู่ที่ว่าจะไปเก็บงานอ่ะ มันก็เลยวิ่งไม่ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ